เด็กน้อยได้ขนมมา
เออฟ้าฟ้า
อืมอ๋อ
ไรชิ้นแจกแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขนมอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร อ่านสิเขาเรียกอะไร อ่านข้างหน้าแหมนี่แหม
มาโคโดโมะค่ะ
มาโคโดโมะ
อหยังคือมาซื้อคือแพมเพิร์ดแถวนี้เออเออฮะเดี๋ยวนะไปแล้วอ่ะ
ล่าสุดเป็นซานต้าค่ะ
เรียกคุณยายนะนั่นน่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วไปแจกพี่พี่กินขนมดีกว่านะคะดูสิ
เออเลิกแล้วครับอายเก็บไว้อายเก็บไว้
ไปแล้ว
มาแล้วอีพีสดต่อค่ะค่ะไปแจกพี่ๆแล้วค่ะแล้วก็ไปเอ็มพีค่ะ
เล็กน้อยแจกขนม
ไม่เป็นไรด้วยนะคะ ให้พี่ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวใครจะเป็นคนโชคดีนะใครตื่นนะ
ชิงกาเบลชิงกาเบล
พี่แม็ก
เสีย
เรียกพ่อแม็กเลย
อ้าวสวัสดีครับไหนลูกขอบคุณครับ
หมดยัง
เอาไหมคะ
เอาเอาไหมคะ เดี๋ยวดูไปเอามาให้ไปดิ
มาแล้วค่ะไปเอามาใหม่แล้วค่ะ อ่าตัวเองไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไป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 
อ้ายเอาให้พ่อใหม่หน่อยพ่อจะถ่ายคลิป
ส่องไหนเนี่ยดิส่องไหนเนี่ยนี่ต้องเจ็ดต้องสาม
อ้ายเอาขนมให้พ่อหน่อยลูก ขอบคุณครับ ครับน่ารักมากเลย
ในวันที่พี่ๆพักแรมกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ไหนบ้างใครตื่นบ้าง
ไหนทางไหนอีก
นั่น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 
ไป
แจกคู่แม่กับโอ้คู่เนาะ
ขอบคุณครับ
ไหนมีใครตื่นไหมมีใครตื่นไหมครูตั้ม
ใครตื่นเท่ากับ
อ่า ใครตื่นเท่ากับแจกนะคะ ใครไม่ตื่นก็
ถูกค่ะ
ตื่นแล้ว
ขนมมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับ พาไปอาบน้ำหน่อย
ไม่
เอลิว
ไม่ไม่อยาก
พาไปอาบน้ำหน่อย
ไม่ค่ะ ไม่ไหว
มามา
ใครอีกทีนี้ ไปแล้วค่ะ
อืมพระหมุนเดี๋ยวนอกมาดิ
มาแล้วค่ะ
เนี่ย
อะไร แกล้งแม่ทำไม ขอบคุณครับ
ทำไมต้องไปเย่ด่างแม่ด้วย
ทำไมป้าได้ออกมันสีอะไร
ป้าแดวอยู่ไหน
เอาไป
รักมาก
ยังไง
แม่น้ำไง
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไหน ไหนเอาไปใส่ไว้ไง
ปลุกเลย
เอาไว้ในผ้าห่มเลย เอานอนด้วยเลยจะมันมากวดเลย
ไปไปไปอีก
ไอ้
อะไรเจ๊
รีบตื่นครับ
อ่า
เดี๋ยวห่อสุดท้ายค่ะ
ตอนสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดี
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผู้โชคดี อ่าหมดยังไหนดู
หมดแล้วครับแต่เองกินอะไรทีเนี้ย
เอาไหนหันหน้ามาก่อน หมดยัง หมดแล้วโอ้ย้
หมดแล วเก่งกินอะไรทีนี้
เอาไม่กินค่ะ
คือ
ตัวเองไม่กินแต่จริงๆอ๋อน่ารักที่สุดเลยอืมเติมพลังแบบ
นึกว่าจะเป็นหมูอยู่แล้ว
ไปส่งขนมมาแล้ว
เอาลงไปนี่ทางไปแล้วไหม